อีกประเด็นหนึ่งท่านผู้ชมคะอันนี้จะกลายเป็นดราม่าหรือเปล่าไม่รู้คือเมื่อวานคุณพิธาไปเจอกับ เอส เอ็ม อี แล้วมีคำพูดที่คุณพิธาพูดว่าเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสปรากฏว่าวันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอยู่ดีๆก็ทวีตค่ะพิธาประกาศในที่ประชุมร่วมกับ
ลดรายจ่าย ขยายโอกาส เพิ่มรายได้ด้วยหวยใบเสร็จ
เอส เอ็ม อี ว่าแนวนโยบายเศรษฐกิจมีทิศทางเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาส ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะจับมือทำงานร่วมกันของสองพรรคการเมืองแต่เสียดายน่าจะอ้างถึงว่าเป็นทิศทางนโยบายของพรรคเพื่อไทยต่อเนื่องมายาวนานตั้งแต่สมัยนายกทักษิณไทยรักไทย
อ้าว
อ้าวทวีตเลยออกสู่สาธารณะแล้วเมื่อกี้นะคะที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเจอสื่อสัมภาษณ์อ่ะ
อ่า
สื่อก็ถามเรื่องนี้ด้วยนะ
ครับ
แต่เพื่อความเป็นธรรมสื่อที่ถามไปคำถามของสื่อถามอย่างนี้เหมือนว่ารัฐบาลใหม่จะฟื้นนโยบายช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นนโยบายตั้งแต่สมัยคุณทักษิณ
อ๋อ สื่อถามคำถามนี้
สื่อถามสื่อถามคุณอุ๊งอิ๊งก็เลยตอบว่าก็ต้องขอบคุณที่พรรคก้าวไกลหยิบยกนโยบายมาขับเคลื่อน
ดีใจมากนะคะบางอันที่เป็นนโยบายเดิมๆของของสมัยไทยรักไทยสมัยคุณพ่อเป็นนายกเนี่ยแล้วก็สมัยของนายกยิ่งลักษณ์ด้วยเนี่ยนะคะคือหลายๆครั้งตอนก่อนเลือกตั้งที่อิงหาเสียงเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็มีแพลนอยู่แล้วว่าจะเอานโยบายดีๆที่ยังเป็นประโยชน์อยู่จากเมื่อหลายปีที่แล้วถึงปัจจุบันเนี่ยอยากจะเอากลับมาใช้นะคะหลายๆหลายๆอันเลยมากๆทีนี้เนี่ยพอถึงวันวันนี้เนี่ยถึงไม่ได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งก็ตามแต่นโยบายยังได้กลับมาใช้นี่ก็ยิ่งยิ่งดีใจมากๆค่ะก็อยากอยากเห็นให้สำเร็จอีกครั้งในในยุคปัจจุบันอืม
นี่ค่ะจะเห็นเลยคือคุณอุ๊งอิ๊งพูดในทางว่าก็ขอบคุณนะที่พรรคก้าวไกลหยิบยกนโยบายของเรามาตั้งแต่อดีตมา
อืม
ขณะที่คุณภูมิธรรมพูดไปในทางที่ว่าอนอกเหนือจะเป็นนิมิตหมายที่ดีแหมเสียดายน่าจะอ้างถึงน่าจะให้เครดิตเราหน่อยตั้งแต่เพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยแล้วคุณพิธาพูดว่าอะไร
อืม อ่า
ไปย้อนฟังดีกว่านะคะเมื่อวานนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์พูดว่ายังไงหลังจากที่ประชุมร่วมกับสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย
สรุปสาระสำคัญนะครับก็คือการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ของพวกเราก็คือเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสนะครับเพิ่มรายได้ด้วยหวยใบเสร็จช่วย เอส เอ็ม อี นะครับทำให้ เอส เอ็ม อี มีแต้มต่อมากขึ้นในการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายก็คือค่าใช้จ่ายต้นทุนทางพลังงานหรือต้นทุนทางการเงินนะครับที่ เอส เอ็ม อี เข้าถึงได้ยากแล้วก็ต้องมีการกู้นอกระบบก็ดีหรือว่ากู้ในดอกเบี้ยสูงก็ดีขยายโอกาสก็คือการขยายโอกาสในการต่อรองนะครับสิ่งที่สมาพันธ์ขอมาก็คือขอเป็นสภา เอส เอ็ม อี ก็น่าจะเป็นสามหลักๆเลยนะครับที่เราตั้งรัฐบาลเมื่อไหร่ได้สำเร็จเมื่อไหร่ก็จะรีบผลักดันในการที่จะเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายแล้วก็ขยายโอกาสให้กับ เอส เอ็ม อี แล้วก็ให้กลับมาฟื้นโดยโดยเร็วหลังโควิดนะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กับกับเศรษฐกิจโลกแล้วก็สร้างเศรษฐกิจฐานรากขึ้นมาในประเทศไทยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ก็มีคำนี้จริงๆนะคะ เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสให้กับ
อืม
เอส เอ็ม อี ทีนี้ทีมข่าวเรื่องเด่นเย็นนี้เราก็เลยตรวจสอบเบื้องต้นดูปรากฏว่าไม่ว่าจะพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะในนามของไทยรักไทยเคยพูดถึงวลีเนี้ยอย่างน้อยสามครั้งย้อนกลับไปล่าสุดเลยก็คือกราฟิกนี้นะคะที่พรรคเพื่อไทยโพสต์เอาไว้วันที่สี่พฤษภาคมหกหก
ครับ อ๋อเพิ่งหาเสียง
สิบวันก่อนเลือกตั้งนะคะสิบวันก่อนเลือกตั้งกราฟิกชุดนี้เขียนเลยว่า
อ่า
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสปฏิรูปโครงสร้างนี่นี่
อืม
เห็นไหมคะ อ่านี่คือล่าสุดนะล่าสุดแล้วถ้าย้อนกลับไป ประมาณสักสิบปีที่แล้ว สิบห้าสิงหาคมห้าหก คุณทักษิณชินวัตรเคยโพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจส่วนตัวนะคะก็ค่อนข้างจะยาวพอสมควรเลยแต่จริงๆมีเขียนประโยคสำคัญก็คือแจกสูตรสำเร็จชีวิตลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส
อืม
อ่า ยุคคุณยิ่งลักษณ์ก็มีค่ะพี่ไก่
คำนี้อีกเหรอฮะ
คำนี้เลยคราวนี้มาเป็นป้ายเลยนะคะยุคคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อปีห้าห้านะคะนี่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าคือมีการจัดงานของรัฐบาลนะคะชื่องานรัฐบาลพบประชาชนทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็มีป้ายนี้เป็นป้ายสื่อประชาสัมพันธ์เขียนเลยว่าข้อคิดในการจัดทำบัญชีครัวเรือนลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสแล้วก็มีลายเซ็นคุณยิ่งลักษณ์
อืม
แต่ทีนี้พรรคก้าวไกลว่ายังไงล่ะหลังจากได้ยินว่าทางพรรคเพื่อไทยเขาว่าอย่างนี้นะ เราได้สัมภาษณ์คุณวรภพวิริยะโรจน์ว่าที่สสบัญชีรายชื่อและคณะทำงานด้านเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยค่ะ เอาจริงๆเลยจังหวะแรกคุณวรภพหัวเราะ
ครับ
แกหัวเราะตั้งสองรอบแต่หลังจากนั้นแกก็บอกว่าอ่ะก็เอาเป็นว่าแน่นอนพรรคก้าวไกลเราไม่ได้พูดเป็นคนแรกแน่ๆประโยคนี้หรือว่าคำนี้เพราะว่ามันเป็นคำที่เขาพูดกันอยู่แล้วอะ
อืม
แต่อาจจะเป็นเพื่อไทยพูดเป็นคนแรกดังนั้นเอาเป็นว่าเรายินดีรับมาต่อยอดเพราะว่าก็ไม่อยากจะให้เป็นประเด็นดราม่าอะไรกันไปแต่พอถามว่าแล้วพรรคก้าวไกลมีไหมล่ะนโยบายเนี้ยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสคุณวรภพบอกจริงๆก็มีคือเราขึ้นหัวเรื่องนโยบายของเราว่าห้าต่อห้าต่อเต่าอ่ะ
ครับ
ก็คือห้าแต้มต่อแต่ในเนื้อในของมันนะคะห้าแต้มต่อในที่เนี้ยอย่างตอแรกตัดรายจ่ายเงี้ยหรืออีกตอนึงเติมทุนหรืออีกเติมนึง เอออีกตอนึงเติมตลาดซึ่งมันก็คือเรื่องราวเดียวกัน
ในส่วนของเพื่อไทยเองอย่างพี่อ้วนภูมิธรรมค่ะก็มีการโพสต์เรื่องของ เอส เอ็ม อี ว่าทางก้าวไกลเองก็น่าจะให้เครดิตกับทางเพื่อไทยที่เป็นในฐานะต้นตำรับหน่อย
ครับ ครับผมได้ครับให้เครดิตได้ครับ
ตรงนี้มองประเด็นตรงนี้ยังไงบ้างคะพอเพื่อไทยเขาออกมาในลักษณะนี้
เออก็คง ก็ ก็ตามนั้นเลยครับ ตามที่คุณภูมิธรรมว่าเลยครับ ที่ผมก็ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นอะไรมากมายเนาะ อ่า ทีนี้เนี่ย เอ่อ แน่นอนที่สุดว่าคำนี้เนี่ย ทางเราไม่ได้พูดเป็นคนแรก นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นคำที่ ก็ทุกคนก็ พูดกันอยู่แล้ว
นั่นล่ะค่ะ
อืมครับ อ่ะพูดถึง